รีวิวตัวละครอย่าง Bunny Full Moon นะครับ ตัวกระต่ายสอง buff นั่นเอง โอ้โห นี่ฮะ ให้ดูเลยสอง buff ในหนึ่งตัวนั่นเองนะ บอกได้เลยว่าโคตรสุด โคตรโหด โคตรอันตรายนะฮะ YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติม pass คิดถึง Starbucks กระต่าย buff คู่ Bunny นะครับ หรือน้องแครอทนั่นเอง เรามารีวิวกันในตัว challenge ใช่ challenge ไหม เรียกว่าเป็นอีเวนต์ละกันเนาะที่เอามาเล่นเก็บเจ้าตัวเลลี่ละกันผมขายพวกนี้ไปก่อนละกันเนาะเนี่ยออกมาสองตัวเลยนะโคตรเจ๋งอะดิเออเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ออกมาสองตัวโคตรดีโคตรเดือดโคตรอันตรายนะฮะระยะก็โอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะมันก็เท่าเดิมแหละมันก็เหมือนได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มานะครับระยะไม่ได้ต่างกันแต่ว่าข้อดีคือมันออกมาสองตัวเชี่ยโคตรเท่นะครับขั้นแรกนะครับกระต่ายเนี่ยก็จะ damage เท่านี้เลยบวกขั้นแรกปุ๊บใช้ตังค์เพียงแค่แปดร้อยห้าสิบนะ damage เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน เลยนะครับ cooldown เท่าเดิมเนาะระยะก็เท่านี้อย่างที่เห็นเลย speed ก็ สี่จุดสี่ เลือดจาก สองหมื่นหกพัน เป็น สี่หมื่นเก้าพัน เลยโคตรเดือดต่อตัวนะย้ำว่าต่อตัวนะเห็นป่ะเนี่ยตัวแรก สองหมื่นหกพัน ถ้าเราอัปเกรดขึ้นไปเป็น สี่หมื่นเก้าพัน เลยนะเชี่ยโคตรเดือดโบ๊ะเข้าไปจาก สี่หมื่นเก้าพัน อัปเกรดเข้าไปใช้ตังค์ สองพันห้าร้อย นะครับเรื่องนะครับอัพไปเลยนะฮะจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับกลายเป็น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน โอเคอัปเกรดขั้นที่สี่ครับ damage สามแสนกว่าหุ้ยเยอะกว่านกฮูกอีกนะใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด damage เป็น แปดหมื่น แล้วนะครับ cooldown การโจมตี สองจุดสอง นะครับระยะห้าสิบสี่แล้วก็โอ้โหเดือดจัด สามแสนกว่าๆแล้วก็อัปเกรดขั้นที่ห้าเป็น สี่แสนจะ ห้าแสน แล้วนะเลือดครึ่งล้าน <laughs> damage แสนสามโอ้ตันเรียบร้อยตันเรียบร้อยแต่ตัวละครตัวนี้คุณสังเกตดีๆนะตัวละครมันจะเน้นไม่ค่อยตีข้างหน้าเท่าไหร่มันจะเน้นไปตีข้างหลังเว้ยเห็นปะมันจะกระโดดไปตีข้างหลังแล้วมันจะไม่ตีข้างหน้าหมายความว่าตัวมันเองสามารถแทงได้นะครับเข้าเข้าใจความหมายใช่ไหมตัวมันเองจะอ่ะผมขายปุ๊บผมขายไปก่อนนะเดี๋ยวผมรอเรียกข้างหน้าบ้านผมรอให้มันเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่า hyper กับ ultra เนี่ยมันต่างกันยังไงผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้น่าจะเข้าใจได้อย่างไม่ยากนะครับผมจะทำให้ดูครับคุณอาจจะไม่เล่นตัวเดียวแหละแต่ว่าในกรณีที่คุณเล่นจน end game แล้วคุณจะเข้าใจมันดีมากๆครับแต่ผมจะทำให้ดูนะอันนี้เลือดบ้านร้อยหนึ่งเท่ากับว่าอันนี้คุณควรจะต้องใช้ตังค์อัพบ้านแล้วนะครับโอเคเนาะเนี่ยมันไปตีตัวหลังมันจะไม่ค่อยตีตัวหน้าครับเมื่อกี้ขึ้น stun เลยนะมอนอ่ะอ่ะเนี่ยคุณยืนตีอยู่หน้าบ้านคุณพอจะเข้าใจใช่ไหมยี่สิบสองวิเราเรียกมาสมมตินะไอ้พวกนี้ตีหลักล้านเลยคุณถ้าใครเล่นถึง สองสาม ชั่วโมงคุณจะเข้าใจดีว่ามอนมันตีแรงมากนะครับตีหลักล้านเท่ากับว่าไอ้ตัวนี้เลือดสี่แสนก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีคุณเข้าใจความหมายใช่ไหมเออแล้วถ้ามันตายล่ะครับหน้าตรงเนี้ยสมมติหน้าตายเลยอ่ะผมทำให้ดูเดี๋ยวจะทำแบบไหนดีเออเดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดตรงนี้ก่อน อ่ะเก็บนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างเช่นผมขายตัวละครโบ๊ะ ขายไม่ได้เหลือหนึ่งตัว <laughs> มันต้องตายสองตัว เออ แล้วคุณลองคิดสภาพดูว่าถ้าเราเรียกไปแล้วแล้วมันตายสองตัว แล้วมันติด cooldown ตัวละครทุกตัวอยู่ล่ะครับ บ้านแตกนะ เข้าใจความหมายใช่ไหม บ้านแตกนะฮะ อ่ะ เริ่มแล้ว ขายได้ยัง โบ๊ะอ่ะขายได้แล้ว ผมเรียกมาปั๊บ เนี่ยครับ ถ้าพวกนี้ตายปุ๊บ สมมตินะ เรียกมาปุ๊บตายปั๊บเลย เท่ากับบ้านแตกเลยนะครับ คุณต้องรอถึง ยี่สิบ สามสิบ กว่าวิเลยนะ กว่าจะเล่นได้ นะครับ ก็โดยรวมแล้วสำหรับผมเนี่ย การที่เขามี buff อันนี้มา หรือว่าใครที่จะหา buff แบบนี้ได้กับตัวละครในอนาคตนะครับ ผมว่ามันเจ๋งมากๆนะ เพราะว่าตัว buff ศูนย์จุดหนึ่ง เองก็มีเลือดและก็ damage อยู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ และมีการหลบหลีกที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เออ แล้วก็มีในเรื่องของหัวใจเข้ามาที่ เสกตัวละครเพิ่มเข้ามาได้จากหนึ่งเอ่อจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวอยู่แล้ว คือเจ๋งโคตรๆเลยเห็นปะ ตัวละครมันดีมากๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ถามว่าเจ๋งไหมมันเจ๋ง แต่ว่าแค่ว่า ไอ ดี เขาอะดูค่อนข้างก่ำนิดนึงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ในการหาตัวละครอื่นๆเข้ามาในอนาคตแล้วกันเนาะ มีตัวเดียวอาจจะดูเก่งมากในการยืนแท้งยืนอะไรได้นะ ตัวนี้ยืนแท้งได้นะ แต่เนื่องจากระยะมันไม่ได้ ability cooldown ที่เราเห็นนะตรงนี้เลยนะครับ ในการอัพตันเนาะ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปด เอ็ม นั่นเองครับ ย้ำว่าต่อตัวนะมีสองตัว คุณว่าโกงไหมฮะ เหมือนกับว่าเขามี buff ศูนย์จุดหนึ่ง เพิ่มเข้ามาอีกสล็อตหนึ่งอะ เออ นี่ถ้าพูดกันตามตรงนะ ผมว่ามันเจ๋งมากๆเนาะ เออ นะก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเหมือนกันนะ แต่ว่าโดยรวมคือถ้า ไอ ดี ของเขาเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้ตึงกว่านี้ผมว่าไอ้ตัวนี้เล่นได้ยาว ถ้าเห็นจากตรงนี้ยังไงก็เล่นได้ยาวแล้ว มันเหมือนมีหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ เป็น plus มันเลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เพิ่มไปหนึ่งตัว แค่นั้นเอง เพราะมัน dupe มาเนาะ ถ้ากับโกงนะ แล้วยิ่งถ้า ไอ ดี เนี้ยผมบอกแล้วว่าถ้ามีแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง หลายตัวหรือว่า ไอ ดี โกงกว่านี้ ผมว่า ไอ ดี เนี้ย ผมว่าอาจจะเป็นที่หนึ่งได้เลย ย้ำว่าถ้าเขามีดีกว่านี้เนาะ เออ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าผมพูดถึงว่าถ้าในกรณีที่เขาแบบเออมี buff สู้กับคนอื่นเขาได้แบบหลายๆตัวอะไรเงี้ย เออถ้าเขามีเวลาเล่นหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ ผมว่าเขาอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของเกมได้เลยก็ได้ เพราะว่าคนอื่นเขาเล่นกันหกตัวไงใช่ป่ะมีหกช่อง ไอ้ตัวเนี้ยเสกมาตัวเดียวเท่ากับมีอีกตัวหนึ่งเลย มันจึงเป็นอะไรที่ easy แล้วง่ายมากๆนั่นเองนะครับ ไม่รู้สิ มันยากมากกับการที่คุณจะได้อะไรแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ย วันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับ โดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับนะผมพูดไม่ถูก นะครับพูดไม่ถูกจริงมันยากมากเห็นไหมตัวละครมันเลือดเยอะมันยืนแทงได้เลยคุณแทบจะไม่ต้องใช้ตัวอื่นในการเล่นเลยนะครับ เนี่ยมาเนี่ยมันตีสองทีปึ้งปึ้งถ้าสมมติตัวเนี้ยมันไม่ stun ใช่ไหมมันอีกตัวหนึ่งก็มีโอกาส stun ได้เช่นกันนะครับนั่นคือข้อดีแล้วก็วงการโจมตีของมันเนี่ย Circle เอ อี ก็ถือว่าเป็นวงที่ค่อนข้างใหญ่กับมอนที่มาประมาณนี้เห็นไหมแต่ว่าเวลามันตีธรรมดามันตีตัวเดียวนะครับเท่ากับว่ามันยังเก่งอยู่ไม่ได้กากนะอย่ามองว่ามันกากนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นธาตุน้ำคุณอย่าลืมนะครับเกมนี้เนี่ยสายฟ้าแพ้ธาตุน้ำนะครับเท่ากับว่าอีเวนต์นี้อีกแล้วเหมือนเดิม กระต่ายไม่ได้เหมาะในการเล่นการลงเรลลี่อันนี้เลย เข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเขามีเนี่ยเขาเล่นได้แต่เหมือนเดิมครับเวลาเขาก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่นเขาเพราะว่าเขามีแค่ตัวเดียวที่ดีมันมีตัวเดียวไม่ได้หมายความว่าจะเก่งนะครับมันต้องมีหลายๆตัวควบคู่ไปด้วยก็อาจจะต้องไปหาตัวละครเพิ่มขยันเล่นกว่านี้หรือว่ามีเวลาให้มากขึ้นแล้วกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับ ไอ ดี ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับเล่นให้ดูแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ถามว่าเก่งไหมมันเก่งแล้วมันว้าวสำหรับการที่คุณจะมี buff แบบนี้มาได้ซึ่งผมว่ามันยากโคตรผมเองยังไม่คิดว่าจะได้เลยแล้วก็ไม่คิดว่าใน ในการเล่นเกมนี้จนเกมปิดเลยไม่รู้ว่าจะมี buff แบบนี้อีกหรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรตึงโคตรเดือดโคตรโหดโคตรอันตรายนั่นเองครับ ตามนี้แล้วกันนะสำหรับแครอทสองตัว นะฮะก็ ไม่รู้สิ เจ๋งดีนะครับอยากเกิดขึ้นกับ ไอ ดี เราบ้างจังนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะฮะยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง s o v e r i a n นะครับและ ศูนย์จุดหนึ่งห้า Duplicator นั่นเองครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอร่อยเลยถ้าคุณได้ตัวแบบนี้เข้าไปในอนาคตและเป็นตัวละคร meta จริงๆนะย้ำว่าเป็น meta อย่างเช่นเป็นซิดหรือว่าเป็นตัวละครอย่างยูตะโคตรระเบิดระเบ้อครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับเจอกัน